ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและอาจารย์ที่รักการเลี้ยงนกเขา ว่าเป็นสายมงคลสายต่อต่อพะเนียดต่อดินหรือต่อกิ่งทุกทุกกันล่ะครับ วันนี้ก็มีโอกาส เอานกออกมาครับ นี่นะครับพิกัด นัดแต่ เมื่อคืนนี่นะครับ นัดกับท่านพ่อผู้ใหญ่เพิ่น มาตามตัวอ่างครับ ยังยินเสียงมันคู่อยู่ครับ อ่างสามยังยังอยู่ครับ นี่แหละครับพิกัด แล้วพอผู้ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นไป อำเภออยู่ครับเมื่อนี้ก็เลย มาใส่นกกวนเพิ่นครับนี่แหละครับพิกัดใส่แถวนี้แหละครับ นกก็ยังหลายคือเก่าอยู่ครับ อ่ะก็ลองเบิ่งครับไอ้เปียงไหนที่มีแต้มบ่ ขออนุญาตใส่นกก่อนครับช่วงนี้ หลังจากที่ใส่เจ้าดิจิตัลไว้ครับปรากฏว่าครับ เรียบร้อยแล้วครับนั่น มาตามตัวอ่างครับเมื่อนี้ แต่ว่ามันพิกัดตัวอ่างครับแต่ว่าได้ยินเพิ่นอยู่ นี่แหละครับ ขอมาลงมาเบิ่งครับไว้เพียงใด คือยังเป็นตัวสี มันมวนนกหน่อยบ่ เป็นตัวเพิ่นมาเบิ่งครับเป็นตัวของใด ห้องอูกอูกครับ ของแท้ครับ เอาเป็นแต้มแล้วครับเจ้าดิจิตอลครับจัดให้ นี่ครับ ครับไปได้เวลาบ่ายพอดีครับ นี่ครับเจ้าดิจิตอลจัดให้ครับ แต้มหนึ่งครับ งามครับ ตัวใหญ่ครับ นกอ้าวนี่ถือว่าเสียงดีนะครับของพ่อผู้ใหญ่เพิ่น แล้วก็เป็นตัวน้ำครับ กำลังสู้กันอยู่ครับก็คงจะเอาลงแล้วครับ เพราะว่าล่มแห้งครับช่วงนั้น พอผู้ใหญ่เพิ่นก็คงสิ ติดประชุมครับ เลยคงจะกลับแล้วครับ ครับกำลังเหียกอยู่ ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพองทุกทุกท่านนะครับโอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ